สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางปู่หนองเรือเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่หนองเรือจะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
นะครับเนาะ ปูให้ 075 อันนี้ของเลข เลขปูใหญ่ครับ อันนี้เลขของปู แต่ว่าของปูเพิ่นให้ 075 จังได๋ปู
วิ่ง 9 กับ 2 เด้อ
วิ่งตัวใดก็ครับ
9 กับ 2
9 กับ 2
2 ตัวเด่น 9 รอง
2 ตัวเด่น 9 ตัวรอง งวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง เลขวิ่งปูนี่ 9 กับ 6 เห็นบ่ปู มา 16
มา 16 นี่
ครับผม
บาดนี้ก็
ครับปู
เด่น 2 รอง 9
วิ่ง 9 กับ 2
แม่น แต่ตัวเด่นคือ 2
เด่น 2 รอง 9
แม่น
ครับปู
ใส่เลย
ปูจับคู่ให้ตามนี่บ่ปู
เอาละละ
ตามนี่ท่านผู้ชม ปูว่า เน้นตัววงกลมนี่บ่ปู
เดี๋ยวมื้อวันที่ 14 สิโทรไปหาอีก
14 หรือ 15 ผมมาหา 15 บ่
เออ เวลาผมว่าแน่นอนดี
15 จังแน่นอน นี่งวดที่แล้วถ้าปู นี่พี่น้องนะครับเนาะ ได้มามีของหลวงพ่อ อันนี้ปูว่าของ คันปู ของปูคือตัวนี้ 075 ปูว่า พี่น้อง วิ่ง โอ้ วิ่งแม่นนี่ปู
ว้าย ว่าพลาด เอ้ย
<laughs> เอาปูเขียนให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เดี๋ยววันที่
วันที่อะไรปู
วันที่ 15 มา
15 ผมมานะปูเนาะ
แม่น
นี่ปู
เห็นหมาตายนี่ หมาตายวัดอยู่ครับ
เอามา เอาว่าเป็นหยังท่านผู้ชม นี่ปูเขียนให้นะครับ วิ่ง 9 กับ 2 ติปู
แม่น
เด่น 2
เด่น 2 เลย
เอาท่านผู้ชม
เขียนเลย เด่น 2 รอง 9 นั่น
ครับท่านผู้ชม
วันที่ 10
วันนี้วันที่นะครับผม เอา
วันที่ 10
ครับ ปู่หนองเรือนะครับ งวดวันที่ 16 วิ่ง
ว่า
9 กับ 2 นะครับเนาะ เสียงไกล
เด่นไปเลย เด่น 2 รอง
เด่น 2
แม่น
เด่น 2 รอง 9 ปูว่า
เขียนไปเลย
เขียนไปเล่นมาปู
ทายเข้าไปเลย ทายเข้าไปเลย หันรถ
จังคักปูว่า เอามี 9 มี 79 นะครับเนาะ
เสียงไกล
ครับผม
เออ
9มี79มี09
ไปแล้ว
นะครับผม2นะครับเนาะ2มี02ครับ
เอ้ยปวดมันมาเลย
02 23 23
23 28
23แล้วก็28เนาะปูเนาะ
นี่ล่ะวงไปเลย
ครับผม
วง
วงนี่บ่ปู
ตัวขึ้นมากหลายก็คือ23
23ปูวง23กับ28
แม่นนั่นล่ะตัวนั้นล่ะ
28นี่ดังแห้งท่านผู้ชม9นี่มี09นะพี่น้องเนาะ09กับ79ปู่หนองเรือ2นี่เด่นเลยบ่ปู
เด่นเลย
2นี่เด่นเลย
เด่นเลยสอง
เด่นเลยจังได2มา
มาคัก
ท่านผู้ชมมาคักๆปูว่าพี่น้อง
ว่าถ่ายกัน
ล่างเด้อ
ว่าถ่ายกันนาน
ล่างเด้อ
ล่างบ่ปู
แม่น
โอ้ย
เน้นล่าง
เขียนตัวสีทั้งบนทั้งล่างหมด
ชุดนี้เน้นล่างบ่ปูชุดนี้
เน้นล่างเน้นล่าง
เน้นล่าง ครับผม
82สงสัยว่าบนล่างก็บ่เนี่ย
ครับผมตอนเน้นล่างปูว่าท่านผู้ชมนะครับเป็นชุด ปูว่าเน้นล่าง เน้นล่างพี่น้อง
แม่น
นะครับเนาะ จะบ่มาบนบ่ละปู
ก็บ่ได้หาแท้ก็ว่าคือกันล่ะวะ
เขียนไว้รวดว่าเขียนทั้ง คูณไปรวด
<laughs>
แต่ว่าโดยมากมันมาข้างล่างอะล่ะ
โดยล่างมาข้างล่างนะปู
ตัวโน้นเราจะขึ้นข้างบนทีนึง
ครับผม
ก็มีว่าคือกัน
มีมาคือกันบ่ปู
สงสัยกับบนข้างล่างนี่คือ28
ครับ28เนี่ยไปบนก็ได้บ่ปู
ก็ได้ล่างก็ได้
ครับ
โดยมากสิล่างกัน
23นี่มานำกันยากที่ปู เลข23เนี่ย
ก็บ่เป็นหยัง
ครับแต่ว่าผมมักปูในชุดนี้ผมมักนี่ครับ
เอาเลย
09 79 02นะครับเนาะ28 28 28นี่ก็เลขดังท่านผู้ชม
แม่นบ่
ครับปู
28นี่
2
โอ้ยเหม็นหมาตาย
<laughs> นี่นะครับนี่ปูเขียนให้นี่พี่น้องปูจะเขียนใส่กระดาษแผ่นน้อยๆให้ดอก นะครับผม
วันที่15
15นะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่นมาอีก
ปูว่า15ปูจะให้ชุด3ตัว นี่ครับ เหมือนงวดนี้
ได้แล้วมันได้งวดผ่านมา
ครับได้อยู่พอนี่ครับผมนี่เนาะ ชุดนี้ครับ นะครับ075ครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ปูชุดที่ปูให้ผมมา เนี่ยโค้งสุดท้ายนี่ปู ครับผม075เอาหางเดียวคือจะได้คือเก่าเด่นบ่ปู
คือเก่า
เอา มื้อนั้นไปบิณฑบาตบอกไทบ้านบ่ล่ะปู่
บอก
บอกตัวใดล่ะปู่
บอกก็อยู่ในได้เข่งๆ ก็ศูนย์อะไรก็มีศูนย์
ครับ
มี 08 ก็มีศูนย์ อีหยังเนาะ
ครับ
06 ก็มีศูนย์ หลาย
ครับผม
ผู้ถือก็ถือหลายเด้ล่ะ
ผู้ถือก็ถือหลายอยู่ติปู่
300,000 400,000
เพิ่น โอ้ย เกือบสามตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
075 เนี่ยพี่น้อง นี่ ถ้าตัดนี่พี่น้อง เลขวิ่งปู่ก็แม่นครับผม
แต่ว่าคันมัน คันว่า 075 บ่
ครับ
มันก็กลับกัน มันก็วนเวียนอยู่หั่นก็ได้คือกันนี่
ครับ ได้ละปู่นี่ 05 ตัด 05 เกือบมาสามตัว ครับผม ปู่ให้วิ่ง 9 กับ 6 งวดที่ผ่านมา งวดนี้ 9 กับ 2 พี่น้อง เด่นที่ 2 ให้เด่น 2 เลย
เด่น 2
ครับ หลัก 9 มี 79 09 หลัก 2 มี 02 23 28 เน้นที่ 23 กับ 28 28 น่าจะเป็นบนปู่ว่า แต่ว่าให้เน้นล่างนะครับ ชุดนี้เน้นล่าง ครับท่านผู้ชม
79 แค่นั้นก็ล่างละ
79 นี่ว่าปู่
แม่น
79 เน้นล่างพี่น้อง คือว่าปู่คิดว่า 28 เท่านั้นจะไปบนเนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับ สามตัวรอวันที่ 15 พี่น้องจะมาหาปู่นะครับผม เอาครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมเนาะ
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางของปู่หนองเรือเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ ปู่ให้มาวิ่ง 9 กับ 2 เนาะค่ะ เน้นที่ 2 ค่ะ จับคู่ให้ 79 02 28 09 23 ปู่ว่าชุดนี้เน้นล่างเนาะค่ะ เน้นล่างแต่กะกันบนนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เน้นให้ 28 กับ 23 ปู่ว่า 28 น่าจะเป็นบนเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ว่า 28 น่าจะเป็นบน 23 02 09 79 ปู่ว่าน่าจะเป็นล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวปู่ว่าวันที่ 15 ปู่จังจะปล่อยให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องแม่หมูเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ